เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี เพื่อนสมาชิกครับ ก็วัน คลิปนี้ครับจะเป็นของงวดวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ออกมาแล้วครับ ห้าสองหนึ่งศูนย์สาม วันเสาร์นะครับเป็นไงบ้างครับ เราก็มีสูตรเก่าเล่าใหม่นะครับนี่ครับสูตรต่อเนื่องสองดาวนะครับสูตรนี้ ทั้งเด่นบนเด่นล่างครับเข้ามาทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจับคู่อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เด่นบนนี่ก็เข้ามาก็ถือว่าเข้านะครับเพราะแผ่นเขียวมันเข้า ไอ้นี่คือชุดแผ่นเขียวไอ้นี่คือชุดเลขประจำวันนะครับเราก็ตัดทิ้งมันก็ชนกันบ้างบนวงมันไม่กี่ชุดนะครับในหนึ่งร้อยชุดเนี่ยมันเข้าสองหนึ่งนี่ครับชุดนี้สองหนึ่งเข้านะครับห้าสองหนึ่ง ห้าสองหนึ่งนะครับห้าสองหนึ่งเข้ามา เลขหนึ่งเราเข้ามาครับเลขหนึ่งที่มันชนกันกันหนึ่งแปดเราเราวงกันเลขแปดกับเลขหนึ่งนะครับเป็นแต่ว่าเลขหนึ่งมันเข้ามาเลขแปดไม่เข้านะครับเป็นเลขดับไปดับสองตัวเข้าตัวหนึ่งนะครับสูตรเด่นบนเป็นอย่างนี้ดับไปดับมันต้องมีเลขดับนะครับตัดทิ้งได้เพราะฉะนั้นเอ๊ะถ้าเราเอานี้ปุ๊บตัวข้างๆเราก็เป็นตัวดับตัดทิ้งได้เลยนะครับถ้าอยาก ประหยัดนิดนึงนะครับลดลดนะนะลดลงให้มันแคบลงนะครับแคบลงแต่อัตราการเสี่ยงมันก็สูงขึ้นนะครับเราเอาตัวข้างๆเป็นตัวดับดับทิ้งตัดทิ้งเลยครับตัดทิ้งเลยเนี่ยตัวดับถ้าเราชอบตัวไหนตัวเด่นตัวนั้นต้องเป็นตัวดับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับตารางนะครับถ้าเรา list มาแล้วมียี่สิบตัวเงี้ย ตัวไหนที่เกี่ยวข้องเราชอบหนึ่งแล้วเลือกหนึ่งอันไหนไม่เกี่ยวกับหนึ่งเราเป็นตัวดับไปเลย ดับทิ้งตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่คือการเลือกใช้นะครับ มันก็จะแคบลงมาหน่อยนะครับในนี้คือมันออกมาแล้วเราก็ดูแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะครับแต่ขอให้เน้นตัวเลขที่มันถูกเท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่ถูกไม่ชัวร์เราก็ดูตัวเลขจากหนึ่งร้อยชุดมันก็เหลือแค่ประมาณแค่สิบกว่าชุดในนี้ก็สิบห้าชุดยี่สิบชุดก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่มากเกินไปนะครับ สำหรับการกระจายความเสี่ยงความเสี่ยงก็ลดน้อยลงถ้าเอาตัวเลขทั้งหมดในตัวนี้นะครับมันจากหนึ่งร้อยชุดยังไงมันก็โอเคครับเพราะมันแค่ประมาณยี่สิบชุด ยี่สิบชุดนะครับยี่สิบชุดก็โอเค จากหนึ่งร้อยชุดนะครับ สองตัวล่างตรงนะครับสองตัวบนตรง มันก็ถูกมาแล้วสอง หนึ่งนะครับอันนี้คือเลขชุดบนผมลงคลิปไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาว่ากันเด่นล่าง เด่นล่างนี่เน้นศูนย์สี่ไปหน่อยนะครับนี่เราเด่นล่างนี่ยิ่งน่าสนใจนะครับเราคำนวณได้ศูนย์ สี่ ห้าถูกไหมครับ ศูนย์กับสี่มันชนกันเหมือนกันเลยเหมือนตัวนู้นหนึ่งกับแปดชนกันแล้วเรามันเลขหนึ่งก็เข้าศูนย์ สี่ ห้าครับศูนย์กับสี่ชนกันนะครับสังเกตว่าถ้าไหนมีเกี่ยวข้องกับห้าเราก็ตัดตัดห้าทิ้งดีไหมครับเออเกี่ยวข้องกับห้าตัดห้าทิ้งไปหมดมันก็จะลดลง แต่ศูนย์ สี่แล้วก็ศูนย์ สี่เป็นหลักผมก็เลยได้ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ออกอะไรครับออกศูนย์ สามเสียดายนิดนึงครับห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สามแต้มเดียวครับศูนย์เข้ามาในตำแหน่งสิบล่างครับเรียบร้อยเกือบครับเกือบศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่นี่สวยงามนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ประจำกับวันศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ดเชื่อไหมครับว่าศูนย์เรามีหมดครับแรกแต่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เว้นศูนย์ สาม <laughs> ไม่น่าเชื่อเว้นศูนย์สามตัวเดียวครับไม่มีในนี้จริงๆไม่น่าพลาดนะครับที่ชนชนกันเนี่ยศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์ห้าไปศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดไปศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งโอ้โหไม่มีศูนย์สามได้ยังไงครับซึ่งมันอ๋อผมรู้แล้วว่าศูนย์สามเป็นตัวที่ออกมันก็เลยไม่มีนะครับก็เลยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แต่เลขวิ่งนะครับใครรูทศูนย์ไปก็โชคดีไปนะครับเอ่อรูทศูนย์รูทสี่ไปก็ก็โชคดีก็ถือว่ายังได้ยัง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 ประสบผลสำเร็จอยู่นะครับแต่เลขเด่นเราก็ยังคงเข้ามาถือว่ามันเข้ามานะครับเด่นล่างก็มันก็อย่างว่าแหละครับโดยส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เข้ามาตัวเดียว จะเข้ามาครบสองตัวล่างก็ก็กระไรอยู่มันต้องสี่ตัวในสองตัวนี่คือเด่นล่างนะครับ โอเคครับเราก็จะเดินหน้าต่อเนื่องไปใช้หลักอะไรนะครับเราใช้หลักสิบกับหลักหน่วยบวกหนึ่ง สี่ หนึ่งคงที่สถิติสิบงวดนะครับหลักสิบหลักหน่วยบวกหนึ่ง สี่ หนึ่งคงที่ หลักสิบหลักหน่วย บวกหนึ่ง สี่ หนึ่งคงที่เอา ว่าต่อไปครับสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ แปด เก้าเอาละครับชอบจังเลยนะแปด เก้า เก้า แปดนี่สี่ไม่ออกใช่ไหมครับเมื่อวานวันนี้ออกไหมพรุ่งนี้จะออกไหมนะยี่สิบสี่มีนาหวังว่าขอให้มีเลขสี่นะครับสี่ชนกันกับแปด นะฮะเน้นสี่ แปดไปนะ เน้นสี่กับแปดนี่ผมจะเน้นสี่กับแปดแล้วนะครับ ก็เป็นสี่ แปด แปด สี่เลย โอเคส่วนไอ้สี่ เก้า เก้า สี่ หวังว่าถ้าเกิดมาดีๆมันก็จะมาครบนะครับ แปด เก้า เก้า แปดนะครับอันนี้คือชุดหลักๆของเรา นะครับชุดหลักๆหกชุด นะครับแต่ชุดตรงนี้เราก็เน้นๆตรงนี้ไปชุดรองตัวนี้เราก็เล่นสี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่งไอ้นี่คือชุดรองประจำวันถ้าคนชอบชุดประจำวันคุณก็ต้องมาดูชุดนี้นะครับ แต่ถ้าชอบชุดตามสูตรก็มาดูตรงนี้เนี่ยเลือกเอาสองชุดสี่ แปด แปด สี่ไป นะครับแต่ถ้าชอบแผ่นเขียวอันไหนที่เกี่ยวข้องกับสี่กับแปด มันก็จะมี แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด ศูนย์มีนะครับมีตรงนี้แล้ว แปด สองเพิ่มแปด สอง แปด สี่มีแล้วมาโอเคครับย้ำไปอีก แล้วก็แปด หกเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกี่ยวข้องกับ สี่นี้จะมี สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ เจ็ดมีมีตัวนี้ สี่ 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 ห้า สี่ สาม แต่ผมยังไม่ดูตัวท้ายมันนะครับแต่บางคนก็ต้องเอาตารางสี่เหลี่ยมตรงนี้ไปดูนะครับที่เกี่ยวข้องกับสี่อาจจะมีหนึ่ง สี่นี่ครับมีเกี่ยวข้องกับสี่เพราะเราไม่รู้ว่าสี่มันอยู่ตำแหน่งสิบหรือตำแหน่งหน่วยใช่ไหมครับเออถ้ามีหนึ่ง สี่ สอง สี่อย่างเงี้ย มันจะเยอะไหมครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้หนึ่ง สี่ สอง สี่ ที่เกี่ยวข้องกับสี่ในนี้นะครับ เจ็ด สี่ โอเคครับแล้วที่เกี่ยวข้องกับแปดก็มีเก้า แปด เก้า แปด เจ็ดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าแปด สองแปดหนึ่งแปดศูนย์แปด ศูนย์แปดไปแล้วหนึ่งแปด เอาละครับ ก็เราได้วงกำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวง โอเคครับเจ็ดแปดเก้าตัวรองตัวหลักเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้าตัวรองเจ็ดตัวหลัก จากหนึ่งร้อยชุดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ เล็กๆน้อยๆนะครับนี่คือเด่นล่าง ฮานอยสองดาวสิบเอ็ดงวดติด พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาและเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ KTV กับ ดี ที วี ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เค ที วี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล KTV Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ